ภารกิจตามหาครอบครัวให้พี่วิเชียรจากที่เบาะแสกำลังคลี่คลายกลับเริ่มสับสนอีกครั้งเพราะวิเชียรคือชื่อเหมือนหรือข้อมูลผิดพลาดกันแน่ แล้วจะเป็นวิเชียรคนเดียวกันกับที่เราหวังไว้หรือเปล่าต้องค่อยๆเจรจาต้นสายปลายเหตุกันนะครับ
ก็บ้านนี้ก็ตระกูลสนธิอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่หมดเลย
ค่ะค่ะ
อยู่ที่แต่ว่าในใบเกิดเขาอะ
มีหลังเดียว
มาจากคลองเตยนะ
ใช่ใช่
คลองเตย
คลองเตย
ใช่ใช่
ก็ใช่
ค่ะนี่ย้ายมาจากคลองเตยค่ะ
ใช่ ก็เพิ่งย้ายมา
ใช่เด็กคนนั้นแล้วแหละคนนั้นแล้วแหละ
ก็คือพี่น้องท้องเดียวกันนี่แหละใช่
นานแล้ว
ใช่
ไหมใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นแม่คนเดียวกัน
ไม่ก็คือว่า
ไม่ใช่เลย
ลูกคนอื่น
ฮะ
เป็นลูกบุญธรรมไม่เฉย
เขาเป็นลูกทำไม่เฉย
เป็นลูกบุญธรรม
เหมือนโชคจะเข้าข้างที่พาเรามาเจอครอบครัวสนธิเอาง่ายๆแต่แล้วจู่ๆความหวังที่ไต่ระดับมาจนถึงจุดพีคก็พังทลายลงนะครับเมื่อครอบครัวที่ตามหากลับไม่ใช่ครอบครัวที่แท้จริงส่วนคนที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดก็คือพ่อแจ่มกับแม่จำนงซึ่งตอนนี้ท่านทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้วล่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นแม่คนเดียวกัน
ไม่ก็คือว่า
ไม่ใช่เลย
ลูกคนอื่น
ฮะ
เป็นลูกบุญธรรมไม่เฉย
เขาเป็นลูกทำไม่เฉย
เป็นลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรม
ส่งไป
แต่เขาส่งไปคือใช้นามสกุลพ่อ
ใช้นามสกุลพ่อ
พ่อ
ถ้าไม่ใช้นามสกุลไม่สามารถจะให้ได้ยก
แม่
คือว่าแม่ เขาอะ
เอาเด็กคนนี้ให้พ่อยกให้พ่อ
ยกให้พ่อยกให้พ่อยกให้พ่อเป็นลูก
แล้วเป็นลูกใครอ่ะ
ก็
ก็
นานแล้วเนาะ
โอ้นานแล้วแม่ครับ
นานแล้ว
ไม่รู้เรื่องแล้วชื่อยายมาลีนานแล้ว
นานมากแล้วอ่ะนานมากแล้วอ่ะ
นานแล้ว
ยายมาลีชื่อยายมาลีนานแล้ว
แม่แท้ๆของเขาอะนะ
ใช่ชื่อยาย
เนี่ยก็
อ๋อ
มาลี
ใช่เหรอ
เขาไม่ใช่ลูกของตระกูลนี้เหรอ
ใช่ค่ะเขาคือว่าเขาคือเป็นลูกบุญธรรมค่ะ
ฮะ
ลูกทำ
ลูกมันทำพ่อ
ส่งไปไงก็
อ๋อ
ส่งให้ฝรั่งอะ
แล้วพ่อก็ส่งอีกต่อหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เขาขอไปหรือไงเนี่ย
เขาก็ขอไป
เขาขอไปเลี้ยงฝรั่งขอไปเลี้ยงไง
อ๋อ
ฝรั่งขอไปเลี้ยง
อืม
ก็ตัวเขาเองไม่รู้แต่เขายังเล็กมากยัง
เขายังเล็กมาก
เล็กแดง
แดงๆอยู่เลย
แม่บอก
เลยแดงบอก
อืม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 
นะ แดงๆอยู่เลยแล้วมันชื่อซ้ำกันแต่พ่อ
แดงบอก
อ๋อ
เขารับเป็นลูกอ่ะเป็นลูกใช้นามสกุล
จากแม่ชื่อนางมาลีเนี่ยเหรอ
เดียวกันเลย
ใช่
อ๋อ
นานแล้วหลายปีแล้วตั้ง
นานแล้ว
โอ้ยยังเพิ่งนี้ยังเล็กๆอยู่เลยไล่เรียกกันเลย
แต่เล็กๆแล้ว
เขาจำความได้
แต่ผมก็ยังเล็กอยู่นะตอนนี้ผม 60
ใช่ไหม
ใช่เขายังเล็กอยู่
แล้วพี่รู้เรื่องราวนี้ได้ยังไงครับ
รู้
รู้ค่ะเขาเคย
ตอนโตแล้วพอรู้แล้วตอนนั้นโตแล้วพอ
พ่อ
แล้ว 11
รู้แล้ว
เริ่มรู้แล้วพ่อแม่เล่าให้เคยพ่อเคยเล่าให้ฟัง
12 แล้ว 11
รู้
10 ขวบ11 ขวบประมาณนั้นน่ะ
เหรอ
แม่ก็เลี้ยงไม่ได้
อืมเป็นลูกบุญธรรมของพ่อเหรอครับ
พ่อจะใช้นามสกุลพ่อ
ค่ะเป็นลูกบุญธรรมฉันนำเป็นคน
พ่อชื่อแจ่มสนธิ
แจ่มสนธิ
นายแจ่มสนธิครับ
ดีค่ะ
ใช่คือเขาบอกว่าไปอยู่เมืองนอกคนนึงแหละ
อ๋อ
เด็กคนนี้แหละจำได้ใช้นี่จำได้
ตอนนี้พ่ออยู่ไหนอะ
พ่อ
พ่อเสีย
พ่อเสียไปแล้วแม่เสียไปแล้ว
เสียชีวิตแล้ว แม่ก็เสียพ่อ
แม่
เพิ่งจะเสีย
แม่
ก็เสีย
ไป
ก็เสีย พ่อเสีย
พ่อเสียหลายปีแล้วแต่แม่เพิ่งเสีย
พ่อเสียตั้งอายุ 50 กว่า
อืม
พ่อเสียไป20-30 ปีแล้ว
เขาบอกว่าพ่อแม่บุญธรรมเขาตายไปแล้วนะตอนนี้
เขา
อืม
คนที่รับเลี้ยงเขาไปอ่ะ
บอกเหรอ
เหรอ
ฮะ
เสียชีวิตแล้ว
เสียเอาที่เอาเขาไปรับเลี้ยงนะเสียชีวิตแล้ว
พ่อแม่เสียชีวิต ใช่พ่อแม่เขาเสียไปแล้ว
โอ้
ทีเนี้ยก็รู้สึกว่าโดดเดี่ยว
โดดเดียวเหรอ
อืม
คิดถึงครอบครัวจริงๆของตัวเองก็เลยส่งใบเกิดมาให้เต้ยดู
อ๋อ อ๋อ
และเต้ยก็เนี่ยเช็คประวัติมาก็เจอเป็นครอบครัวสนธินี่แหละครับผม
ก็เหมือนครอบครัวกันแหละเขาเหมือนเป็นลูกพ่อคนหนึ่งแล้วอ่ะ
อ๋อ
เออเหมือนลูกพ่อคนหนึ่งแล้ว
แล้วในมุมของพี่นะถ้า ด้านในเชิงของเราเราก็พูดได้ว่าไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆเป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวนี้
มันไม่ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฉยๆ แล้ว
พ่อก็รับไว้
รู้สึกยังไงอะตอนเนี้ยที่เขามาตามหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีอย่างเขาว่าเขาไม่ลืมไงก็ถือว่าดีนะเขาไม่ลืม
เขาตามหาญาติไงเขาเหมือนเขาโตคนเดียวอ่ะ
เขายังจำหาตามหาญาติ
ใช
เขาเหมือนตัว
ใช่ใช่
่
คนเดียวแล้วไง
เออก็เหมือนเขาโตคนเดียว
ไอ้ความมุมเขามองเขาว่าเขาคิดว่าเขามีญาติอยู่ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
แม้ว่าวันนี้พ่อแจ่มและแม่จำนงจะไม่อยู่แล้ว แต่ลูกๆทั้ง3คนของท่านก็ยังรับรู้เรื่องราวของพี่วิเชียรเป็นอย่างดี พี่สมชายเองในฐานะพี่ชายคนโตบอกกับเราว่า พี่วิเชียรเองก็เป็นเหมือนน้องคนหนึ่ง แต่ก็แอบกังวลว่าการข้ามทวีปมาหาโดยที่ไม่ได้เจอกับพ่อแม่แท้ๆตามที่คาดหวัง อาจไม่คุ้มค่ากับความตั้งใจของเขานะครับ
แล้วถ้าเขาดูอยู่นี่แม่อยากจะฝากอะไรไปถึงเขาไหม
แต่เขาอยากมาเที่ยวก็ให้เขามาเที่ยวค่ะ ค่ะ
เวลคัมนะยินดีต้อนรับ
ค่ะ <laughs> พูดไม่ได้
เขาอาจจะมาเที่ยวแหละเขาก็โอ้ ค่อนชีวิตแล้วเนาะ
ใช่ 50 กว่าแล้ว
ก็ยังแต่ก็ถ้ามาที่นี่ก็ยังไม่ใช่สายเลือดแท้ๆอีกพี่ก็ไปต่อไม่ถูกแล้วใช่ไหมหมายถึงว่า
ใช่
ค่ะไม่รู้
ไม่รู้แล้วเราไม่รู้แล้วแต่ที่รู้
แต่
เขาเป็นน้องบุญธรรมเราแหละ <laughs>
งั้นเดี๋ยววันนี้เต้ยรบกวนเท่านี้
ดูประจำอยู่
ครับครับครับ
ครับขอโทษที่ทำให้ตกใจด้วยแล้วก็เดี๋ยววันไหนจะพาอาจจะพาพี่เขามาหานะ
ครับครับครับ ครับ อันนี้ด้วยครับ
จ้ะจ้ะ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
<laughs>
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมายัางนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้